وين أيامنا وين قضيناها، راحت بغمضة عين، يا محلى ذكراها.
العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความปราณีความจำเริญความเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับท่านพี่น้องที่กำลังรับชมรายการผู้ก่อตั้งพบพี่น้องมุสลิมของวันเสาร์วันนี้นะครับวันนี้บรรยากาศพี่น้องจะสังเกตว่าแตกต่างไปกับครั้งที่แล้วนะครับเพราะครั้งก่อนๆนั้นจะนั่งอยู่ที่ในสตูดิโอแล้วก็พูดกับพี่น้องณวันนี้ผมนั่งอยู่ที่โรงแรมโมนาเพลสที่พัทยานะครับเป็นโรงแรมของพี่น้องที่มีส่วนร่วมในการเข้ามา ถือหุ้นซื้อหุ้นของโรงแรมอยู่ขณะนี้นะครับขณะนี้กองทุน ออมทรัพย์อิสลาม TMTV นั้นมีหุ้นอยู่ที่โรงแรมนี้15 หุ้นนะครับจำนวนเงิน 19,500,000 บาทแล้วก็ทางโรงแรมก็จัดส่งผลประโยชน์กลับไปให้กับทางกองทุนจำนวน 100,000 กับ 5,000 บาททุกเดือนนะครับ เป้าหมายที่เรามาวันนี้ที่ผมมาวันนี้และพี่น้องเมื่อวานนี้ถ้าดูรายการถ่ายทอดสดนะครับก็จะมีผู้คนมากมายพร้อมกับโต๊ะครูของเรา5ท่านที่มาอยู่ที่นี่เมื่อคืนนี้ขณะนี้ทั้งหมดก็ยังอยู่ที่นี่อยู่นะครับพักอยู่ที่โรงแรมโมนาเพลสที่พัทยานะครับหลังจาก พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของศาสนา เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับการ ต่างๆที่ให้พี่น้องฟังไปเมื่อคืนนี้นะครับเมื่อคืนนี้ก็มี หัวหน้าทีมนะครับอาจารย์มุสตาฟาอยู่เป็นสุขมีอาจารย์อินยาสนาคนาวา มีอาจารย์ยูซุฟพงกาวีมีอาจารย์ซิดดีกมุฮัมมัดซาอีดและก็อาจารย์วาเฮดหวังประโยชน์นี่คือ5โต๊ะครูของ TMTV นะครับที่เดินทางมาพร้อมกันแล้วก็มาพบปะพี่น้องที่ตามมาจากกรุงเทพหลายท่านพักอยู่ที่โรงแรมนะครับเมื่อเช้านี้ผมเดินทักทายกับพี่น้องที่พักอยู่ในโรงแรมรู้สึกมีความรู้สึกแฮปปี้อบอุ่นนะครับแล้วก็ดีอาหารเช้าอร่อยแล้วก็บอกนอนหลับสบายนี่คือสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นที่พวกเราช่วยทำกันมานะครับพวกเราหมายความว่าพี่น้องพวกเราโต๊ะครูแล้วก็ทุกอย่างได้ถูกอนุมัติโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขณะนี้สิ่งที่เรากำลังดำเนินต่อไปก็คือเมื่อวานนี้เนี่ย เราเปิดตัวร้านอาหารชื่อว่าร้านอาหารสามสมุทรนะครับร้านอาหารสามสมุทรนี้จะเป็นร้านอาหารต้นแบบ ในการที่จะขยายออกไปซึ่งเขาเรียกว่าในสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าแฟรนไชส์นะครับคือเอารูปแบบทำต้นแบบออกมาหนึ่งร้านก่อนแล้วดูว่าอะไรมันเหมาะสมอะไรจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรจะต้องปรับปรุงแล้วเมื่อลงตัวเมื่อไหร่ ก็จัดเป็นรูปแบบออกมา ทำเพื่ออะไรครับพี่น้องก็ทำเพื่อที่จะให้พี่น้องเนี่ยทุกคนได้เห็นว่าร้านอาหารรูปแบบของสามสมุทรนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วเป็นโอกาสของพี่น้องทุกคนที่อยากจะเปิดร้านอาหารสักร้านหนึ่งแต่ว่ามีความห่วงใยในเรื่องการต้องใช้กุ๊กหรือว่าแม่ครัวหรือพ่อครัวซึ่งจะต้องอยู่ประจำร้านขณะนี้สามสมุทรเนี่ยเรามีโรงงานกองทุนออมทรัพย์อิสลาม TMTV เป็น หุ้นส่วนนะครับเราถือหุ้นของโรงงานซึ่งมีมูลค่า 1,200 ล้านบาทเนี่ยเราถือหุ้นหรือว่ากองทุนออมทรัพย์อิสลาม TMTV นั้นถือหุ้นอยู่ 49% มีมูลค่าประมาณ550ล้านบาทนะครับตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าโรงงานสามสมุทรนั้นเป็นฝ่ายผลิตก็คือผลิตอาหารแช่แข็งนะครับอาหารทะเลแช่แข็งสำเร็จรูปแล้วนะครับสิ่งที่จะต้องทำก็คือว่าพอจะใช้ก็เอาไปเข้าไมโครเวฟหรือเอามาทอดแล้วก็จัดรูปแบบของถ้วยจานให้สวยงามแล้วก็เสิร์ฟได้เลยนี่คือ วิธีการทันสมัยแล้วนะครับขณะนี้พี่น้องจะสังเกตว่ามีแมคโดนัลด์มีเคนทักกี้ฟรายชิคเก้น เป็นสองโครงการเป็นสอง ยี่ห้อที่โด่งดังมากไปทั่วโลก เรา อัลลอฮ์ให้สมองมา อัลลอฮ์ให้ตา มาอัลลอฮ์ให้หูมาสมองก็มาช่วยคิดตา ก็เพื่อมองหูก็เพื่อฟังแล้วก็มาประมวลสิ่งต่างๆที่มัน เกิดขึ้นคนที่เขาพัฒนากันมาแล้วเราก็ดูว่ามันได้รับความสำเร็จเราก็ก๊อปปี้พี่น้องอย่างเดียวคือก๊อปปี้แต่ว่าไม่ใช่เอายี่ห้อเขามาขายเราก็ทำของเรายี่ห้อของเราต่อไปนี้ก็จะมีร้านอาหารยี่ห้อว่าสามสมุทรนะครับร้านอาหารสามสมุทร เรามีโรงงานสามสมุทรที่จะผลิตของเหล่านี้ป้อนให้กับร้านของเราแล้วก็ขายในตลาดนี่คือสิ่งที่ทาง TMTV ทางผมได้คิดคำนวณแล้วว่าการเดินธุรกิจแบบนี้มันจะสามารถที่จะรักษา TMTV ไว้ได้ เราจะสามารถมีศักยภาพพอที่จะดูแลโต๊ะครูของเรา ให้ดี ไว้ได้เราจะมีความศักยภาพพอเราจะมีเงินพอที่จะดูแลครูเด็กกำพร้าคนยากจนแม่ม่ายคนด้อยโอกาสได้ทั้งหมด การ ทำธุรกิจ ผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญและเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่จะหาเงินมาได้ในจำนวนมากทำไมถึงจะต้องหาได้เงินมาจำนวนมากเหตุผลก็เพราะว่าเรามีภาระหน้าที่ที่จะต้องใช้สตังค์เหล่านั้น มารักษา TMTV พี่น้องทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าขณะนี้เนี่ย TMTV ค่าใช้จ่ายของที่การจะต้องดำเนินการเรื่องกับ TMTV นั้นตอนนี้ขณะนี้ใช้เงินเดือนละประมาณ2ล้านบาท เดือนละประมาณ2ล้านบาทถามพี่น้องถามว่าจะเอามาจากไหน ถ้าไม่ใช่ต้องทำธุรกิจ และต้องทำธุรกิจของเราเองเราผลิตเองเราขายเองแล้วเราก็ขายให้คนอื่นด้วยเพราะงั้นตอนนี้ผมมองภาพว่าหนึ่งเราผลิตอาหาร3สมุทรเอง อันแรกก็ขายไปให้กับต่างประเทศขายไปทั่วไปให้คนทั่วไปกินส่งไปที่แมคโครส่งไปที่โลตัสส่งไปที่บิ๊กซีส่งออกต่างประเทศนั่นคือส่วนหนึ่งในการพัฒนาธุรกิจและอีกส่วนหนึ่งที่จะเพิ่มทำให้เขาเรียกเพิ่ม outlet ให้มีร้านที่จะขายร้านอาหารของสามสมุทรผลิตภัณฑ์ของสามสมุทรโดยตรงก็คือการมีร้านอาหาร ร้านอาหารต้นแบบก็เกิดขึ้นแล้วที่โรงแรมโมนาเพลสที่พัทยานะครับพี่น้องเรา ภูมิใจพี่น้องผมก็คิดว่าพี่น้องทุกคนก็ภูมิใจเพราะเมื่อคืนนี้ พี่น้องที่เอาเงินมาลงที่กองทุนนั้นนั่งกันอยู่เต็มเพียบเลยนะครับบางคนลง 8-9 ล้านบาทบางคน4ล้านบางคน6ล้าน3ล้าน2ล้านมีหมดครบ ถ้วนทั่วหน้าทุกคนก็มีความรู้สึกดีใจจริงๆว่า พี่น้องทุกคนให้กำลังใจพี่น้องทุกคนเดินมาแล้วก็บอกว่าให้สู้ต่อให้สู้ไปเพราะว่าโอกาสในการทำธุรกิจนั้น
มากๆเนี่ยนะ พยายามอย่างยิ่ง
ของมุสลิมในประเทศไทยนั้นผมมองแล้วว่าเรามีศักยภาพพอที่จะสู้กับตลาดต่างประเทศเรามีศักยภาพพอที่จะสู้กับโรงงานหรือผู้ผลิตในที่เป็นศาสนิกอื่นตลาดเราใหญ่พอสมควรถามว่าตลาดเราใหญ่ในลักษณะไหนประเทศไทยถึงแม้ว่าจะมีประชากร เป็นที่เป็นมุสลิมนั้นประมาณ 10% หรือ 6-7 ล้านคน ผมไม่ได้มองที่ตลาดประเทศไทยอย่างเดียวนะครับมองไหมมองครับทำไหมครับทำครับดูแลตลาดประเทศไทยไหมครับดูครับแต่ไม่ได้มองอย่างเดียวในประเทศไทยผมมองตลาดหลักคือต่างประเทศเอาพี่น้องเอาง่ายๆในตลาดในอาเซียนเนี่ยที่จะเปิด เป็น free zone แล้วเนี่ยอีกประมาณ2ปีข้างหน้าเนี่ย ประชากรมุสลิมเนี่ย มีอยู่เกือบมีมากกว่า300ล้านคนนะครับนั่นหมายความว่า มาเลเซีย สิงคโปร์ถึงจะมีมุสลิมน้อยแต่ก็มีจำนวนมากพอสมควร บรูไนทั้งประเทศอินเดียอินโดนีเซียมีประชากร200กว่าล้าน 8-90% เป็นมุสลิม นี่คือผมพูดแค่เอเชียนะครับตลาดโลกนั้นไม่ต้องพูดกันมุสลิมมีเกือบ200ล้านคน ถามว่าโอกาสการทำธุรกิจกับมุสลิมนั้น มีมากขนาดไหนนะครับ potential หรือความเป็นไปได้นั้นสูงมากพี่มองกลับไปมองอีกทีนี่แสดงว่าอัลลอฮ์เนี่ยรักเราอัลลอฮ์วางระบบไว้ให้กับพวกเราทำมาหากินเลี้ยงชีพในการทำธุรกิจผมจะพูดอยู่เสมอหรือจะพูดว่าท่านนบีบอกว่า ริสกี9ใน10นั้นมาจากการทำการค้านะครับแล้วก็เราก็เดินตามสิ่งที่นบีบอกสิ่งที่นบีสอนไม่ใช่ว่าเพียงการค้าอย่างเดียวที่เราทำตามนะครับทุกอย่างที่ท่านนบีได้วางรูปแบบไว้ทุกอย่างที่ท่านนบีได้สอนไว้หรือว่า สาวกของท่านได้ทำไว้ เราก็จะปฏิบัติตามถ้าเราปฏิบัติตาม ที่นบีท่านสั่งสอนของเราไว้พวกเราไว้นั้นผมเชื่อว่า เราจะได้รับความสำเร็จ หากเรา ทำตามที่ท่านนบีสั่งสอนเรื่องทำการค้าเราก็จะรับผลสำเร็จ เรื่องการค้าเราทำการละหมาดแบบท่านนบีที่วางบทบัญญัติไว้เราทำแบบนั้น การละหมาดของเราก็จะสมบูรณ์ พิเศษ ถูกต้องเมื่อถูกต้องทุกอย่างทำถูกต้องหมด ความรักที่อัลลอฮ์จะให้กับเราก็มีมากขึ้นโอกาสที่อัลลอฮ์จะช่วยเหลือเราก็มีมากขึ้นแน่นอนอัลลอฮ์ให้โอกาสทุกคนทำมาหากินแต่เราต้องทำสิ่งที่ถูกต้องมากที่สุดคำว่าถูกต้องผมก็ต้องยืนยันว่า โต๊ะครูของเราเขาก็เรียนมาเขาก็ศึกษามาทีมงานของเรา เขาก็เรียนมาศึกษามาเราเมื่อเราเชื่อว่าสิ่งที่เขาบอกเราสิ่งที่เขาสอนเรานั้นถูกต้องเราก็ทำตาม 100% เราจะไม่มีความพะวงสงสัยว่ามันจริงหรือมันไม่จริงขนาดไหนเมื่อเรามอบอามานะเรามอบความไว้วางใจให้โต๊ะครูของเราแล้วผมก็คิดว่าอัลลอฮ์จะตอบแทนความดีเหล่านี้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเล่าต่อให้พี่น้องฟังว่าขณะนี้เรามีร้านอาหารต้นแบบแล้วแผนงานของผมก็คือว่า ขยายร้านอาหารเหล่านี้ในประเทศไทยอาจจะเป็น10ร้านอาจจะเป็น20ร้านหรือ50ร้านให้ทั่วประเทศไทย และณเวลาเดียวกันก็จะขยายรูปแบบของร้านนี้ออกไปประเทศต่างๆนะครับผมเนี่ยเป็นนักเรียนเก่าอินเดีย40ปีที่แล้วไปศึกษาเรียนอยู่ที่ประเทศอินเดียแล้วขณะนี้ก็ทำงานใกล้ชิดกับ หลายองค์กรที่ประเทศอินเดียนะครับผมทำงานบริษัททัวร์เพราะงั้นนักท่องเที่ยวพี่น้องจะสังเกตว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามาในประเทศไทยเยอะมากจากประเทศอินเดียเพราะประชากรเขาเยอะจริงๆมากกว่าพันล้านคน สถานที่ประเทศก็ใหญ่โตพอสมควร เป้าหมายผมก็คืออยากจะเห็น ร้านอาหารสามสมุทร ในประเทศอินเดียสัก100แห่ง ถ้าเป็นไปได้นะครับ เนียดไว้ว่าใช้เวลา3ปี5ปี แล้วเห็นว่ามีร้านอาหารสัก100แห่ง เพื่ออะไรล่ะครับ เพื่อหนึ่งโปรโมทอาหารของประเทศไทย อาหารของสามสมุทร ฝ่ายผลิตโรงงานที่เรามีอยู่ก็จะผลิต ของออกไปส่งไปให้กับร้านอาหารต่างๆ ที่เรามีอยู่คือร้านอาหารสามสมุทรซึ่งเป็นของเราเอง หรือเป็นของพี่น้องที่มาลงทุนแล้วก็ใช้แบรนด์เนมของเรา มันมีวิธีอยู่หลายวิธีในการที่จะทำธุรกิจนะครับ ถ้าเงินไม่พอเพื่อที่จะทำธุรกิจของตัวเอง เราก็สร้างรูปแบบอันนี้ขึ้นมา แล้วก็ให้พี่น้องที่ต้องการจะทำธุรกิจของตัวเอง เอารูปแบบไปให้เขา ความง่ายดายมันก็เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าคนมีสตังค์แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าจะต้องทำร้านอาหารแบบไหน จะต้องทำโต๊ะแบบไหน รูปแบบของอาหารเป็นแบบไหน ไม่ต้องแล้ว เพราะสามสมุทรวางโครงการไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว บอกเราว่าต้องการเปิดร้านอาหารสามสมุทรเราไปดูสถานที่ว่าใช้ได้หนึ่งคูหาก็ใช้ได้แล้วนะครับ พี่น้องถ้าพี่น้องมี ตึกแถวหรือบ้านเล็กๆ มีหนึ่งคูหาก็ตึกเขาทั่วๆไปนะครับหนึ่งคูหาพอได้หนึ่งคูหาเนี่ยเราก็ไปตามรูปแบบ ตกแต่งนิดหน่อย เอาโต๊ะเข้าไปเอาเก้าอี้เข้าไปเอาเฟอร์นิเจอร์เข้าไป แล้วก็เอาอุปกรณ์การขายอาหารเข้าไปก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ 15 วันถึง 1 เดือน เราก็สามารถที่จะ เซตร้านอาหารขึ้นมาได้ นี่คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจในการทำงานเพื่อที่จะ พัฒนาธุรกิจให้ขยายไปไม่ใช่สำหรับ TMTV เอง แต่ว่าพี่น้องทุกคนที่มีความรักมีความชอบอยากจะทำธุรกิจของตัวเอง พี่น้องอาจจะถามว่าเสี่ยงไหมก็ธุรกิจทุกธุรกิจนั้นเสี่ยงแน่นอน แต่ธุรกิจของ TMTV นั้น หรือว่ากองทุนออมทรัพย์อิสลาม TMTV นั้น โอกาสเสี่ยงน้อยมากนะครับพอพูดถึงเรื่องเสี่ยงเนี่ยคำว่าเสี่ยงแปลว่า อาจจะสำเร็จหรืออาจจะไม่สำเร็จ แต่กองทุนออมทรัพย์อิสลาม TMTV สิ่งที่เราอยู่ทำมาในขณะนี้นั้น ได้รับผลตอบแทนที่ดี ได้รับความสำเร็จมา ได้หนึ่งขั้นแล้วนะครับ เพราะว่าหนึ่งเราก็ต้องว่ากองทุนออมทรัพย์ เป็นเจ้าของ หรือเป็นหุ้นส่วนในโรงแรมโมนาเพลสซึ่งผมนั่งอยู่ในขณะนี้นะครับ โรงแรมโมนาเพลสนี่อยู่ที่พัทยา กองทุนออมทรัพย์อิสลาม TMTV เป็นหุ้นส่วนของโรงงานสามสมุทรซึ่งมีมูลค่า 1,200 ล้านเราถืออยู่ 49% มั่นคงไหมครับมั่นคงเราทำ TMTV Mart ซึ่งขณะนี้ ที่กรุงเทพมี1แล้วนะครับอันที่2ที่สตูลรายงานมาว่ารายได้ดีพอสมควรนะครับรายได้ดีหมายความว่า มีTMTV Mart อยู่ที่นั่นแล้วทีมงานของเราก็ลงตลาดไปที่หัวเมืองต่างๆขายครั้งครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องบางทีวันละ 3-4 หมื่นบาทนี่คือรายได้ที่เรามองเห็นชัดเจนว่าเมื่อเราทำธุรกิจแล้วเราก็เดินไปหาลูกค้าด้วยคุณดาวุฒต้องขอบคุณคุณดาวุฒนะครับที่เป็นหัวหอกในงานนี้แล้วก็ ทำพัฒนาพยายามพัฒนาธุรกิจให้มันเกิดขึ้นสำหรับ TMTV นะครับก็ TMTV Mart จะเปิดที่สุราษฎร์ธานีอินชาอัลลอฮ์ภายในไวๆนี้นะครับ วันนี้ผมได้ยินว่าบังชุกรีกำลังเดินทางไปที่สตูลเพื่อที่จะไปดูรูปแบบแล้วเอาช่างไปดูรูปแบบเพื่อที่จะกลับมาพัฒนาที่ สุราษฎร์ธานีสุราษฎร์ธานีเรามีตึกมีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับใหญ่โตพอสมควรสำหรับให้พี่น้องเนี่ยไปพักเมื่อเดินทางแล้วเหนื่อยใครที่จะเดินทางขึ้นมาจากภาคใต้เพื่อขึ้นกรุงเทพจอดพักละหมาดล้างหน้าล้างตาเข้าห้องน้ำ ละหมาดทานอาหารพักผ่อนให้สบายแล้วก็เดินทางต่อขึ้นไปกรุงเทพหรือคนที่กำลังเดินทาง กลับลงไปภาคใต้ ก็ไป เข้าห้องน้ำอาบล้างหน้าล้างตาละหมาดทานอาหารแล้วก็เดินทางล่องต่อไปเราจะเป็นจุดนัดพบจุดพักที่ทำให้ ที่จะเสิร์ฟพี่น้องที่เดินทางผ่านขึ้นลงระหว่างกรุงเทพและภาคใต้พี่น้องผมเชิญชวนนะครับและขอความสนับสนุนจากพี่น้องให้ช่วยกันสนับสนุนร้าน TMTV Mart ที่ดูแลและเป็นหุ้นส่วนกับบังชุกรีนะครับเราลงทุนเสมอกันนะครับหมายความเท่ากันแล้วก็ทำพัฒนา งานนี้ให้เกิดขึ้นนี่ไงล่ะครับสิ่งที่ TMTV ต้องการทำนั่นหมายความว่าขณะนี้ TMTV นั้นมีกองทุน ออมทรัพย์อิสลาม TMTV อยู่นั่นหมายความว่ามีเงินของพี่น้องที่ฝากไว้อยู่กับเราแล้วเราก็ไปดูว่าใครที่ต้องการเงินเพื่อการลงทุน potential สูง ใช้ได้เข้าร่วมกิจการเราก็เอาเงินของพี่น้องที่มาฝากไว้กับเรานั้นเอาไปร่วมกิจการ เป้าหมายของเราคือ1 เพื่อให้ได้ผลกำไรกลับมา แต่เป้าหมายหลักคือเพื่อให้บังชุกรีนั้นเติบโตได้ไวมากขึ้น แข็งแรงมากขึ้น นั่นหมายความว่าบังชุกรีก็จะมีธุรกิจที่แข็งแรง มีสื่อเช่น TMTV นั้นเป็นผู้ร่วมงาน เป็นร่วมหุ้น เพราะงั้นสื่อก็จะกระจายความหมายข้อมูลต่างๆ ไปให้กับพี่น้อง แล้วบอกให้พี่น้องเชิญชวนพี่น้องมาใช้บริการที่สุราษฎร์ธานี หรือว่าศูนย์พักรถ ศูนย์พักผ่อน ศูนย์เข้าห้องน้ำศูนย์ละหมาด ทานอาหารกันที่นั่น นี่คือสิ่งที่ผมพยายามทำให้มันเกิดขึ้น TMTV นั้นน่าจะเป็นเพียงสื่อเพื่อที่จะทำทุกอย่างให้ผ่านไประหว่างผู้ลงทุน ผู้มีเงินและผู้ลงทุน ใครลงทุนเราก็ไปมีส่วนร่วม เมื่อเรามีส่วนร่วม ถ้ามันได้รับความสำเร็จพี่น้องมันเป็นบารากะห์ที่ดีนะครับ เป็นสิ่งที่ดีเงินของพี่น้องที่มาฝากไว้กับเรา เงินของพี่น้องที่มาให้เราเอาไปลงทุนนั้น เราพยายามดูแลอย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้เกิดภาคผลมากที่สุด เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ประโยชน์มันก็มีอยู่ 2-3 อย่างพี่น้อง ประโยชน์หนึ่ง ทำให้ผู้ลงทุนหรือพี่น้องที่เอาเงินมาลงกับมุดอเราะบะห์กับเรานั้นได้รับผลตอบแทนมาก ที่สุดนะครับ และปลอดภัยที่สุด อันที่สอง เมื่อมีเงินแล้วเราก็สามารถที่จะรักษา TMTV ไว้ได้ เพื่อทำกิจการเป้าหมายที่ TMTV ตั้งไว้ก็คือเอาอิสลามไปถึงบ้านของพี่น้อง เอาความรู้ต่างๆไปถึงบ้านถึงพี่น้องส่งข่าวต่างๆไปถึงพี่น้องได้ฉับไวนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ประการที่3เราก็สามารถดูแลโต๊ะครูซึ่ง ผมคิดว่าเป็นเรื่องจำเป็นนะครับ ที่เราจะต้องดูแลโต๊ะครูของเราให้ดี โต๊ะครูนั้นเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ามาก แต่พี่น้อง เรา จะต้องดูแลท่านเหล่านั้นให้ดีที่สุด เพราะท่านเหล่านั้นไม่มีเวลาที่จะไปทำมาหากิน ท่านเหล่านั้นจะใช้เวลาที่อัลลอฮ์ให้มานั้น 24 ชั่วโมง ดูตัฟซีร ดูกุรอาน ดูหะดีษ แล้วพัฒนาวิธีการที่จะถ่ายทอดความรู้ไปให้กับพี่น้องที่รับฟังอยู่ทางบ้าน เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเรา เป็นหน้าที่ของผม มูลนิธิฮัมซะห์ อาจารย์มุสตาฟาเป็นประธานนะครับ ที่จะต้องดูแลโต๊ะครูของเรา และโต๊ะครูอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราดูเพียง5ท่าน เราพยายามทำธุรกิจของเราให้โต ให้มากขึ้นเราพยายามพัฒนาธุรกิจแล้วหากำไรเข้ามาจำนวนกำไรนั้นเราจะไม่ทำ ธุรกิจที่ กำไรมากเกินไปนะครับหมายความว่า เกินควรแต่เราจะขยายฐานในการลงทุนนั่นหมายความว่าถ้าเรามีเงินทุนอยู่500 ล้าน 1,000 ล้าน จำนวนทุนเหล่านั้น percentage ที่เข้ามาสมมุติว่าเราได้กำไรมาประมาณ 15% ก็เมื่อฐานของการเงินกว้างมากขึ้น กำไรก็ทวีคูณมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่ผมบอกพยายามจะบอกนะครับถามว่า100 ล้านพอไหม100 ล้านก็พออยู่ได้แต่ว่าทำอย่างไรที่จะขยายฐาน กำไรเข้ามาให้มากขึ้นเมื่อฐานกำไรเข้ามาให้มากขึ้นฐานกำไรนั้นเข้ามามากขึ้นมันจะได้มาจากฐานต้นทุนนะครับถ้าเรามีเงินสัก100 ล้านมี1,000 ล้านมี 2,000 ล้านนั่นคือความหมายขยาย ฐานการลงทุนเมื่อขยายฐานการลงทุนกำไรก็เพิ่มมากขึ้นจำนวนเงินก็เพิ่มมากขึ้นเราก็มีความสามารถหรือว่ามูลนิธิฮัมซะห์ก็จะมีความสามารถดูแลจำนวนของอุลามะได้มากขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะอธิบายนะครับอาจจะสับสนนิดหน่อยแต่ว่าหนึ่งถ้าเรามี100 ล้านเราดูได้5คนถ้าเรามี200 ล้านผมแน่ใจว่าเราจะดูได้10คนถ้าเรามี300 ล้านเราจะดูแลได้15ท่านนี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะบอกนะครับขณะนี้ฐานของเราอยู่ที่100 ล้านเราดูแลโต๊ะครูของเรายังไม่เต็มที่นะครับประมาณ 50% ได้5ท่าน ถ้าฐาน การลงทุนหรือเงินของเรามี200 ล้านผมแน่ใจว่า คูณ2เป็น10ท่าน ถ้า300 ล้านน่าจะเป็น15ท่านนี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะทำและพัฒนาธุรกิจและเล่าให้พี่น้องฟังและต้องการให้พี่น้องนั้นมีส่วนร่วมในการ ทำสิ่งเหล่านี้แผนงานเหล่านี้ให้ได้รับความสำเร็จผมต้องการให้พี่น้อง มีส่วนร่วมในการที่จะเอาเงินมาลงทุนนะครับแล้วผมจะพัฒนาทำให้ความฝันที่เรา พยายามจะทำให้เกิดความสำเร็จต้องได้แต่ทุกอย่างถ้าอัลลอฮ์ไม่อนุมัติคงไม่เกิดขึ้นนะครับอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ได้ดูแล TMTV ได้มาถึงณวันนี้ต้องชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วเราสัญญาว่าผมสัญญาว่าจะทำตัวให้อยู่ในหลักการของอัลอิสลามตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้พี่น้องหมดเวลาแล้วนะครับขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับแล้วก็ทำอิบาดะห์ ให้แข็งแรงมากขึ้น แสวงหาริสกีเอาริสกีเหล่านั้นมาช่วยมาดูแลตัวท่านเองก่อนครอบครัวคนใกล้ชิดญาติพี่น้องสังคมแล้วก็มาช่วย TMTV ดูแลเป็นบางส่วน กับพี่น้องที่เราตั้งใจไว้นะครับสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
وين أيامنا وين قضيناها، راحت بغمضة عين، يا محلى ذكراها.